อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม ZirFrong วันนี้เราก็อยู่ในเกม CABAL PC นะครับ อ่ะก็เนื่องจากวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมปกติผมจะบอกว่าผมจะ stream ใช่ไหมครับทุกๆวันเสาร์แต่ว่าวันเนี้ย เน็ตที่หอเนี่ยมันดันมีปัญหา ผมก็เลยต้องใช้เน็ตโทรศัพท์ซึ่งถ้าใช้เน็ตโทรศัพท์ stream เนี่ยมัน delay นานมากนะครับ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวไป stream วันอาทิตย์แทน แต่ว่า วันนี้นะครับก็เป็นคอนเทนต์แทน stream แล้วกัน คือผมเนี่ยซื้อดันไว้จะจะเวล mid level ด้วยแหละนะครับ ก็จะมีบัตรทองบัตรเงินแล้วก็เฟมเนสนะครับสาม dungeon ก็คือเนี่ยจะลงให้หมดภายในวันนี้แหละนะครับ แล้วเราจะมาสรุปผลกันว่า มันรวยไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากำไรจะเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวกลับมา อ่ะทุกคน ผมก็ลงเสร็จไปแล้ว จริงๆลงเสร็จแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่ว่า คือกว่าจะเสร็จก็ ห้าทุ่มนะครับ เอ่อทีนี้ก่อนนี้เราจะไปดูว่าได้ของอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราสรุปต้นทุนก่อนนะ ต้นทุนเนี่ยผมไปคำนวณมาใหม่แล้วนะครับ ไอ้ดัน ดี วาย เนี่ยสามรอบเนี่ยรวมกับค่ากงค่าเกรดอะไรแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เอ็ม นะ ดี วาย สามรอบก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ค่าค่าดันมัน สามจุดห้า ป่ะ เออใช่ค่าดัน สามจุดห้า เอ พี ไม่นับเพราะเราใช้ของเราใช่ป่ะ จะเป็น สิบจุดห้า บวกกับค่าเกรดอีกประมาณ เก้า เอ็ม ก็ เก้าจุดห้า เพราะงั้น ก็นับเป็น ยี่สิบ ไป นะ สิบเก้าจุดห้า นับเป็น ยี่สิบ แล้วเนี่ยของที่ได้มีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าจะให้นับทั้งหมดเนี่ยอืมมันก็ มันก็ยากอยู่นะอ่ะเมื่อกี้ของที่ขายออกเนี่ยที่วางไว้เนี่ยมัน สองร้อยสิบ เอ็ม ใช่ไหมมาดูที่เหลือกันบ้าง คือผมขออิงจากราคาที่ตั้งตรงนี้เลยแล้วกันจะได้คิดง่ายๆอ่ะ สามร้อย เอ็ม อันเนี้ยสามร้อยแล้วก็ อ่าสามร้อยอันนี้อะไรสามร้อยสามสิบห้า แล้วก็สามร้อยสี่สิบห้าอ่ะโอเค สามร้อยสี่สิบห้า สี่ร้อย อ่าตีแล้วสี่ร้อยไป เอ้ยไม่ดิ มันยังสามร้อยเก้าสิบอยู่สามร้อยเก้าสิบออกไหมไม่รู้นะ นี่เดี๋ยวลองเปลี่ยนราคาดูดิผมว่าอ๋อเศษโอ้โหเศษดีไว้ ว่าราคาเดิม อ่ะสามร้อยเก้าสิบ มาบวกกับพรุ่งนี้กันบ้างอ่า เจ็ด เอ็ม แปด เอ็ม ไป ของย่อยเหรอ ของย่อยตีเป็นชิ้นละ เจ็ด เอ็ม ไปได้ไหม เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่มันสาม สามร้อยเก้าสิบใช่ป่ะ เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด อ่ะ ยี่สิบแปด เอ็ม ก็เป็นสาม สี่ร้อย สี่ร้อยสิบแปดอ่าสี่ร้อยสิบเก้าแล้วกัน สี่ร้อยสิบเก้า เอ็ม เพราะว่าเมื่อกี้มันมีเศษ เอ็ม หนึ่งอยู่ สี่ร้อยสิบเก้าส่วนของสองรูนี่ ไม่ยังไม่นับก่อนแล้วกันยังไม่นับก่อนแล้วกัน อ่ะสี่ร้อยสิบเก้าใช่ป่ะอันนี้ชิ้นละสี่ตีชิ้นละสี่ไป สี่คูณกับสิบหก สิบหก สี่ หกสิบสี่ โอ้เกือบห้าร้อย เอ็ม เลยนะน่ะ ก็ ตีซะว่าเกือบห้าร้อยเราได้กำไร สามร้อย เอ็ม ซึ่ง อือหือ ถึงจะบอกได้กำไร สามร้อย เอ็ม นะทุกคน แต่ว่าเวลาที่ใช้นี่แม่งเปลืองมากเลยนะ เปลืองแบบเปลืองสุดๆเลย เพราะว่าผมเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงอะ เสร็จ เสร็จห้าทุ่มอะ เออ ถึงจะมีอัพแวะ แวะนู่นเล่นนู่นเล่นนี่ ก็ ก็รวมๆกันไปเกือบ เกือบเท่าไหร่อะ เกือบสิบชั่วโมงป่ะ แต่ได้ สามร้อย เอ็ม ผมว่าแม่ง มัน คือ ถือ ถือซะว่าได้ ได้ mid level ไปแล้วกันนะ แต่โอเคแหละ แต่โอเคแหละ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมรับเลยแล้วกัน ก็สรุปนะ ต้นทุนเนี่ยประมาณ นี่จะบอก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็ไม่ได้ดิ เพราะ เพราะว่าไอ้ดันบัตรทองอ่ะ ผม boost สองไปเกือบ สามสิบ รอบอ่ะ ก็คือลง สามสิบ รอบผม boost เกือบทุกรอบเลย ผมตีซะว่า สามสิบ รอบแล้วกัน ซึ่งหิน boost เนี่ยผม boost แค่สอง ใช่ปะ ผม boost แค่สอง เดี๋ยวดูก่อนว่ามันใช้กี่ก้อนวะ boost สอง boost สองใช้ห้าเม็ด เอ๊ะ มันก็ มันก็ดูไม่เยอะนะ ห้าเม็ด สิบรอบก็ห้าสิบ อ่า สิบรอบก็ห้าสิบเม็ด แล้วก็ สิบรอบห้าสิบเม็ด ถ้างั้น สามสิบ รอบก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ประมาณ สิบห้า เอ็ม ก็บวกเพิ่มขึ้นไป ต้นทุนเราจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ใช่ป่ะ จริงๆมันค่าเกรดนี่มันก็ต้องรวมด้วยนะ เพราะว่าผมก็ใช้เกรดไปประมาณนึง แต่ไม่นับแล้วกัน เพราะว่าหลังจากจบ ดี วาย เนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้เกรดมากนักเท่าไหร่อ่ะ หรือถ้าจะเอาให้มันสวยๆก็ตีไปสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอ็ม อะต้นทุนเรา แต่ว่ากำไรเราประมาณ ไม่ใช่กำไรดิ เงินที่เราได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ อ่ะผมตีกลมๆเป็น สี่ร้อยแปดสิบ จากที่คำนวณเมื่อกี้นะ สี่ร้อยแปดสิบ ก็กำไรประมาณเท่าไหร่อ่ะ สองร้อยเก้าสิบ ป่ะ เออ ก็ลดลงนิดหน่อย สองร้อยเก้าสิบ เอ็ม ถามว่า อืม ไม่คุ้มหรอก พูดตรงๆ ไม่คุ้มอะ แต่ว่าผมได้นี่ไง ผมได้ mid level ก็ คือตอนแรกอะ ตั้งใจว่าบัตรทองกับบัตรเงินน่ะ ผมตั้งใจจะซัดมอนทุกตัวในนั้นเลย แต่ว่าคือตอนที่ลงไอ้เฟมเนสเสร็จอะ มันก็ประมาณหกโมงแล้วไง หกโมงเย็น แล้วผมก็ไปวอทุ่มหนึ่งรอบนึง จะว่าทำให้บัตรเงินกับบัตรทองอะ ผมมีเวลาลงไม่เยอะมาก ใช่ ก็เลยแบบ อาบัตร บัตรทองอะ ตี ตีมอ ตี ตีบอส ตีมอนทุกตัวที่อยู่ในดันอะ ตีหมดเลย แต่บัตรเงินอะ แป๊บเดียว เอาแบบว่าบอสอย่างเดียว แล้วก็ตีมอนกลุ่มๆหน้าดันนิดหน่อย ก็สรุปอีกทีว่ากำไรเรา สองร้อยเก้าสิบ เอ็ม นะ เพื่อนก็ไปคิดเอาเองนะว่ามันคุ้มไหม แต่ส่วนตัวผมว่าถ้าเป็นเรื่องเงินอะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ถ้าเอาไอ้ mid level เนี่ยคุ้มอยู่ เพราะว่าได้มาประมาณ สามสิบ เวล นะ สามสิบ สี่สิบ เวล ประมาณนั้นน่ะนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่